หน่วยการเรียนรู้ แรงและพลังงานในชีวิตประจำวันตอน 4 สาระการเรียนรู้ย่อย อาหารที่ให้พลังงาน ก่อนอื่นเด็กๆไปติดตามคำคล้องจองกันก่อนนะคะ
อาหารหลักทั้ง 5 หมู่ พวกหนูหนูควรจำเอาไว้ โปรตีนจากเนื้อนมไข่ ผักผลไม้มีวิตามิน ข้าวแป้งเผือกมันควรกิน ไขมันทั้งสิ้นกินน้อยลงได้ อาหารบำรุงร่างกาย กินหลากหลายร่างกายแข็งแรง
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เรายังอยู่ในหน่วยการรู้เรื่อง
แรงและพลังงานในชีวิตประจำวันค่ะ ค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูเข้าเรื่องด้วยคำกลอนที่เกี่ยวกับอะไรคะเด็กๆ อาหารหลัก 5 หมู่ใช่ไหมคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับพลังงานที่ได้จากอาหารค่ะเด็กๆ
ค่ะ พลังงานที่ได้จากอาหารนะคะ เด็กๆ คืออาหารหลักของเรานะคะ มีทั้งหมด 5 หมู่นะคะ หมู่ที่ 1 นะคะ คือโปรตีนนะคะ เด็กๆ ได้มาจากเนื้อนมไข่นะคะ หมู่ที่ 2 นะคะ คือคาร์โบไฮเดรตนะคะ คือได้มาจากข้าวแป้งเผือกมันค่ะเด็กๆ และหมู่ที่ 3 นะคะ คือเกลือแร่หรือแร่ธาตุนะคะ เด็กๆ มาจากพืชผักที่มีสีเขียวแล้วก็สีเหลืองนะคะ และหมู่ที่ 4 นะคะ คือวิตามินค่ะ เด็กๆ ได้มาจากผลไม้นะคะ แล้วก็หมู่ที่ 5 นะคะ คือไขมันจากพืชและสัตว์นะคะ ก็คือได้มาจากไขมันนั่นเองค่ะเด็กๆ
ค่ะ 5 หมู่นี้นะคะ เด็กๆควรรับประทานให้พอดีครบทั้ง 5 หมู่นะคะ ส่วนอาหารที่ให้พลังงานนะคะ ส่วนมากจะมีมาจากหมู่ที่ 1 ก็คือโปรตีนที่ได้จากเนื้อนมไข่นะคะ หมู่ที่ 2 คาร์โบไฮเดรตที่ได้จากแป้งข้าวเผือกมันต่างๆนะคะ และก็หมู่ที่ 5 ที่ได้จากไขมันนั่นเองค่ะเด็กๆ ไขมันจากพืชและสัตว์ค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ เรามาดูกันนะคะว่าส่วนประกอบของทั้งโปรตีน คาร์โบไฮเดรตและไขมันนะคะ ช่วยอะไรเราได้บ้างค่ะ โปรตีนนะคะ ช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตของร่างกายค่ะเด็กๆ ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอภายในร่างกายของเรานะคะ ช่วยให้พลังงานแก่ร่างกายในกรณีที่ร่างกายขาดพลังงานค่ะเด็กๆ และก็ช่วยเสริมสร้างน้ำย่อย ฮอร์โมน และน้ำนม รวมไปถึงการสร้างภูมิคุ้มกันด้วยนะคะเด็กๆ อย่าลืมรับประทานโปรตีนกันด้วยนะคะ
ค่ะ ส่วนคาร์โบไฮเดรตนะคะ คือช่วยทำให้ร่างกายมีเรี่ยวแรงนะคะ สามารถขยับเขยื้อนและเคลื่อนไหวได้เป็นปกตินะคะ แล้วก็ช่วยให้ฟื้นตัวจากอาการป่วยได้ดีค่ะ แล้วก็เป็นอาหารของเซลล์และเนื้อเยื่อในสมองค่ะเด็กๆ
เด็กๆ อย่าลืมรับประทานข้าวกันด้วยนะคะ นั่นก็คือคาร์โบไฮเดรตนั่นเองค่ะ
ค่ะ
และสุดท้ายนะคะ ไขมันค่ะ ไขมันจากพืชและสัตว์นะคะ เป็นส่วนสำคัญในการดูดซึม นอกจากนี้นะคะ ไขมันยังเป็นองค์ประกอบที่ช่วยห่อหุ้มอวัยวะและกระดูกนะคะ ช่วยให้ผิวหนังของเรามีความชุ่มชื่น ทั้งยังช่วยให้ร่างกายของเราอบอุ่นในฤดูหนาวด้วยค่ะเด็กๆ สิ่ง
ค่ะ
เหล่านี้นะคะ เป็นอาหารที่ให้พลังงานแก่เรานั่นเองค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะครูปูกับครูหนิงนะคะก็มี พากิจกรรม
กิจกรรมนะคะ มาชวนเด็กๆทำอาหารที่ให้พลังงานแก่ร่างกายของเรานะคะ
ให้พลังงาน
เราไปดูกันเลยนะคะ
ค่ะเราไปติดตามกันเลยนะคะเด็ก
ค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูจะชวนเด็กๆนะคะ มาตกแต่งขนมปังกันค่ะ ซึ่งขนมปังนะคะ
ๆนี่เลยค่ะ
เป็น อาหารที่มีมาจากหมู่ที่2ใช่ไหมคะ คาร์โบไฮเดรตนะคะ มีแป้ง ซึ่งแป้งจะให้พลังงานแก่ร่างกายของเรานั่นเองค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาช่วยกันตกแต่งหน้าขนมปังกันเลยนะคะเด็กๆ
เด็กๆหาวัตถุดิบที่ได้นะคะ จากที่บ้านนะคะ ขนมปังนะคะ อาจจะมีนมข้นหวานนะคะ เยลลี่ต่างๆนะคะ
เยลลี่ต่างๆนะคะ
เพื่อตกแต่งขนมปังนะคะ แล้วก็ผงโอวัลตินค่ะ เด็กๆอาจจะมีผงช็อกโกแลตหรือว่าอย่างอื่นนะคะ ที่เป็นท็อปปิ้งของหน้าขนมปังค่ะ
ค่ะเด็กๆอาจจะใส่ผักลงไปด้วยก็ได้นะคะเด็กๆอาจจะเป็นผักสลัดค่ะเด็กๆ
ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า เราจะทำอะไรกันได้บ้างนะคะ อาจจะตัดชิ้นขนมปังของเราเป็นรูปทรงต่างๆ เช่นสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม รูปหัวใจนั่นเองค่ะ
นี่ค่ะ มีรูปหัวใจด้วยนะคะเด็ก
เรามาดูกันนะคะว่า มันจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ
ๆค่ะ ครูปูจะตกแต่งรูปหัวใจนะคะเด็ก
ก่อนอื่นนะคะเด็กๆ อย่าลืมล้างมือก่อนที่ทำนะคะ
ๆล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะ
เด็กๆไปชวนคุณพ่อคุณแม่ทำที่บ้านก็ได้นะคะ ทำร่วมกันค่ะ
อาหารเสร็จแล้ว นี่ค่ะเด็กๆอันนี้เสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะ
พร้อมรับประทานได้เลยนะคะ อาหารที่ให้พลังงานแก่ร่างกายของเรานั่นเองค่ะเด็กๆ เสร็จแล้วค่ะ
นี่นะคะ นี่น่ากินไหมคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ กิจกรรมร่วมสนุกวันนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ
ตกแต่งหน้าขนมปังของเด็กๆนะคะ ขนมปังที่ให้พลังงานแก่ร่างกายของเรานั่นเองค่ะ
ค่ะ แล้วส่งมาอวดคุณครูและเพื่อนๆด้วยนะคะ
ใต้คลิปวิดีโออันนี้เลยนะคะ
ค่ะ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย